คุณไปรู้จักกับเทรนเนอร์คนนี้ได้ไงกับมาร์ชเนี่ย
คือนั้นก็นอนเล่น TikTok แล้วก็เหมือนเจอก็มีความคิดว่าจะออกกำลังกาย ก็เลย add ไปแล้วก็บอกว่าเออไบจะออกกำลังกาย แต่ตอนนั้นที่ทักไปอะมันดึกมากแล้วค่ะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้
หลังจากนั้นคุณไปสมัครกับเขาตกลงคือ 60,000 บาท3 เดือนถูกไหมเดือนละ 20,000
ใช่ใช่ค่ะใช่
คุณขอจ่าย 30,000 อันนี้จริงไหม
จริงค่ะแต่ไบก็มีเหตุผลของไบเพราะว่าไบอะไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนไบไม่รู้ว่าไบจะออกได้หรือเปล่า
แล้วเห็นบอกว่าทางฝั่งของ ไบรท์เองเนี่ยขับรถเบนซ์ขับรถหรูไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเหมือนกับไปหลอกเขาตายใจหรือเปล่า
แล้วทำไมไบต้องหลอกเขาตายใจถ้าเขาไม่ได้หวังอะไรในไบเขาจะตายใจทำไมอะ
อุ๊ย อยู่ดีๆเนี่ยทางฝั่งของมาร์ชเขาบอกว่าคุณน่ะไปเอาผลตรวจครรภ์เนี่ยนะฮะไอ้ที่ตรวจเป็น2 ขีดอะไปให้เขาดูเขาบอกคุณตั้งครรภ์กับเขาอะ
อืมอืม อืม
อันนั้นมันจริงไหม
ตั้งค่ะตั้งจริงแต่ว่าผลตรวจอะไบก็ยอมรับว่าไอ้ใบอัลตราซาวด์ค่ะเป็นใบเก่า
คุณท้องจริงหรือเปล่าดีกว่า
ท้องจริงค่ะช่วงที่ไบแบบว่าเหมือนตั้งครรภ์ก็เหมือนนมมันก็คัดแล้วมันก็มีน้ำนมไหลออกมาเขาก็เห็นค่ะ
นี่นานแค่ไหนแล้วยังไม่เห็นท้องเลยไม่ไปไหนอะ
ก็คือเหมือนก็มีกิจกรรมไปวิ่งไปทำอะไรกันมาแล้วตอนที่แบบเลือดมันออกเยอะหนูก็ถ่ายส่งให้เขาดูว่าหนูรับเลือดออก
ก็คือคุณกันเลยบอกคุณแท้ง
ค่ะ
คือทางฝั่งของไบรท์เนี่ยเขาบอกว่า เขาอะไปวิ่งมาแล้วเขาแท้งแล้วเขาส่งไอ้รูปเลือดเนี่ยไปให้ทางมาร์ชดูเนี่ย
ในไลน์ค่ะ
ในไลน์อ่ะเขาบอกมาร์ชก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแท้งจริงๆ
ใช่ใช่อันนี้ผมรู้ครับผมรู้แต่ว่ามันเร็วมากเขาส่งมาแล้วเขาก็รีบลบไง
ตกลงแสดงคุณแสดงเขาท้องจริงหรือเปล่า
ไม่รู้เขาท้องจริงเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าแท้งจริงหรือเปล่าคือผมไม่รู้เลยอ่ะพี่ เพราะผมขอโรงพยาบาลที่เขาอะไรนะผดุงครรภ์เขาก็ไม่ให้ผมก็ไม่เลยไม่รู้
เขาไอ้นี่พี่คือเขาก็รู้ว่าหนูมีน้ำนมออกมาจริงๆอันนี้เขาก็รู้
โอเคเขาบอกเขาไม่ได้เอาบัตรคุณไปรูดเป็นล้านเขาบอกไปรูดใช้ด้วยกัน
ครับ แรกๆก็คือเอาบัตรออกมาเนี่ยก็ใช้ด้วยกันนะครับไม่มีปัญหาจะกี่บาทผมไหวก็คือไหวแต่หลังๆมันแปลกพี่พฤติกรรมมันแปลก มันเยอะเกินเงินผมมีแค่4-5 แสนผมจะรูดทำไมเป็นล้าน ผมจะไปใช้ให้หมดทำไม
แล้วเขาบอกบัตรเครดิตมันรูดไม่ถึงล้านนะเขาบอกอย่างนั้น
ผมว่าไปถามธนาคารดีกว่าให้เอกสารออกมาดีกว่าผมไม่พูดเยอะดีกว่า
ทางฝั่ง ของมาร์ชเขาบอกว่าอยากให้คุณรับผิดชอบในสิ่งที่คุณไปรูดมาได้ไหม
คือจริงๆไบร์ทได้คุยกับเขาบ้างแล้วนะว่าเฮ้ยบัตรเครดิตอะมันเท่าไหร่อะก็จ่ายขั้นต่ำอะพี่ สมมติว่าเดือนหนึ่งก็จ่ายขั้นต่ำแต่ว่าจะให้ไปออกคนเดียวมันไม่ใช่เพราะว่ามันอยู่กินด้วยกันอะพี่เข้าใจปะ เออ
มันก็ต้องแชร์กัน
มันต้องแชร์กันแล้วคือแล้วที่ไบร์ทเสียไปคือไบร์ทเพิ่งมาใช้บัตรเขาสองเดือนหลังเนี่ยแล้วก่อนหน้านั้นอะไม่ว่าจะไปไหนจะอะไรคือไบร์ทก็ออกหมดทุกอย่าง
มันมีค่าทำผม 60,000 คุณไปทำผมอะไรของคุณ 60,000
ไม่ได้ทำผมค่ะคือ เหมือนว่าก็รู้จักกับร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไบร์ทแบบว่าไม่มีเงินสดใช่ป่ะไบร์ทก็เลยรูดแล้วก็เอาเงินสดมา
ออกไปรูดที่ร้าน
อืมใช่
ก็คือขอรูดหน่อยแล้วเอาเงินสดออกมา
ใช่แล้วก็เสียค่าแบบที่เขาค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวก็นั่นไงคุณก็เอาบัตรเข้าไปรูดเอาเงินออกมานี่ไง
ก็ใช่ไงคะ
เอาไปทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
แต่คือเวลาหนูใช้อ่ะเขาจะพูดว่าเขาไม่รู้ไม่ได้นะพี่เพราะว่า เขาก็ต้องมันก็ต้องแจ้งเตือนที่โทรศัพท์เขาอะ
เขาบอกคุณตัวคนเดียวนะไม่มีลูกไม่มีอะไรนะเขา
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าไบร์ทไม่ได้คิดว่าจะคบกับเขานี่คะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของไบร์ท
แล้วคุณไปโกหกมาร์ชเขาไง ก็เลยไม่ได้บอก
เขาจะใช่เขาจะมาถามเรื่องส่วนตัว ทำไมอะ
อ้าวแต่ลงมันคบไปแล้วแต่งงานกันแล้วไง
ใช่ใช่อันนี้ไบร์ทก็อาจจะผิดที่ไบร์ทไม่ได้บอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
แสดงมาร์ชไม่รู้เลยว่าคุณเคยมีสามีมาแล้ว3ลูกอีก4ถูกไหม
ค่ะ
ไม่เคยรู้ว่าคุณไม่ได้บอกเพราะอันนี้คือยอมรับโกหกเขา
ค่ะ
ขอโทษสามีคนแรกทำงานอะไร
เป็นช่างเครื่องมือแพทย์ค่ะอยู่กันมาน่าจะ7
แล้ว
ปีค่ะ
7 ปีทำไมถึงเลิกกัน
หลายเรื่องอะค่ะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้คนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มันก็จะรู้ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้อะพี่
อันนั้นมีลูกกันไหมกับคนเนี้ย
มีค่ะมีสองคน
2คนนะโอเคสามีคนที่2นะฮะ
เป็นทหารค่ะ
มีลูกไหมคนนี้
มีค่ะ
มีเท่าไหร่
หนึ่งคน
1คนเป็น3แล้วเลิกกับคนที่เพราะอะไร
ทะเลาะกันแล้วก็มีแบบเขาก็มาทำร้ายเรา
คนที่3ปุ๊บเป็นหมอนะก็มีลูกด้วยกัน
คุณหมอค่ะ ค่ะ
1คน
ค่ะ
คุณหมอนี่เขาเป็นคนที่เขาดูแลเราดีที่สุด
เป็นก็เป็น ผู้ชายที่ดีดีมากค่ะ
The best คนที่4ก็คือ
ใช่ใช่
เทรนเนอร์
ช่วงที่ไปเชียงใหม่ด้วยกันอะจริงๆคุณหมอเขาก็รู้นะว่าเหมือนหนูคบกับเขาอยู่อะแต่เหมือนเขาก็รู้สึกว่าอาจจะเขาก็คิดแล้วว่าอยากให้เป็นครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกหนูว่าให้กลับมาแต่เขาก็จะมี
อ่ะ
แบบกฎของเขาคือว่าหนูห้ามออกข้างนอกไป3-4 เดือนเพราะว่า เขาอยากให้หนูแบบ เหมือนตัดขาดกับ มาจริง
คุณคบคนนี้แล้วไปคบเด็ก17ด้วยป่ะ
มีครบเด็กด้วยเหรอฮะ
คุณจะไปพูดอย่างนั้นนี่คุณจะแวบนึงนะเดี๋ยวให้เขาอธิบายก่อน
ๆก็เด็กมันน่ารักอะ
เด็กมันน่ารัก เห็นไหมล่ะ เขาบอกเด็กมันน่ารักแล้วเขา
หนูก็อยากคลั่งรักมั่งอะ
แนะนำนะ ไปทำหมันเถอะ